สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็อกําลังโอเอ ที่ตกี่ทีนัเลยเล่าเหยเยังปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปยังปะะเล่ดเลนี่น่ะรถมาแล้วแก่ายรถเมลเริ่มยังคะ ตัวคนนีน้สีผัก,ลผกลเลยนี่รถกับพอดีมาเลย <c oughs> เ๋ยวไปนดน,นะเ้ยค้าวันนี้กนางซายองไแบบยอดอดีตเลย อร่อานนร้านะเข้าไม่ดหอกไปอเอกับมาลุแ่นี้ล้องเลยแม ต้องขาบกันมันอยู่คนละฟังกันเดียวเข้าสี่ยางขึ้นสะพานลอยใส่เสียงสโลว์แล้วเนะาะตากไวนะ้แน่ขามารถไม่ฝ่าซ้ายซิมพูกอะที่มาลงราดวินท่าซามเนาะเอามมขคือเหลือมเดีสิ เอาพี่น้องมันแค่สีเหลือมเนี่ยน,นี่แม่หน้าหน,น้าทองหน้าเหลือมหน้าเหลือมนี่ชี้ทองเลยหาอื้มตสีเหล้่มเหยบน้องเหมือน แลงๆจุ๊บากับข้ามาอยู่ทางในเส้นทัดเรียบร้อยจ้าพี่น้องอยากบอกเลยว่ากาศอยู่ทางในแล้วนอก,นอกตังกันแห้งเลยพี่น้องตังกันบักคากเลย <c oughs> อยู่ทางนอกปานว่าเอียงห่อนกระโดเนอะพ่อแต่ข้าวมาข้างในวาวุ้มไม้กอดเย็นซ้ำเลยพี่น้องเมื่อกี้กจิ๊บมาทำจุระอยู่ที่สั้นซ้ำนะพี่น้องตอนนี้กำลังหอจันทองจ้า มาแบบเร็งดวนเร่งดวนฟาฟลาวีพีบเนาะพากันบริลโลอียังดอกพี่เนาะมาทำจุดละมาปุ่นเงินนี่ข้ามเนาะพายข้ามไปธนาคารพี่เนาะเพราะว่ายูบิกซีลาอินอ่ายูบิกซีแถวราอินทาบองพ่นยู่ก็คือปิดกันเลยเขามาอ่าเซ็นทรัลราอินทาเนะพี่เนาะแต่ว่ากะว่าแป๊บเดียวพี่เนาะเพราะว่าฟ้าเรากรยจายกัน จำคำจนเหมือนเลย,เยานางจากแยกกันลยาคามอยู่เซนทรัลลันค่ะแต่ไปสองโมงน้อไปกินข่าวอยู่อโนเซาวัลีออกมา,มาแต่ไปสี่โมงห้ากอดรถติดแหงเลงแต่ออกจากอโนเซาวัลีจนมากหอดอันนั้นเนาะติดอยู่พยาไทายเป็นสุบูร์เลยเลดต,ตอนนี้ก็อยูท่ที่นี่นะ กระกายวอล์กอันนี้นะรถถอดติ้เลยแต่ว่าเมาเขาสนุนซ้าอดเนี่ยไหนรถจะให้นะี้เนาะ รเราเคสตัดจะเจามาผ้าไทาย,ยตอนนั้นเอเอก็มาไายวันนี้มาไทยดีกว่ามันคำแล้วเนาะเปล่าวก็ไปเหตุงานจะว่าไปคือชิบวันนี้แหละพี่น้องเพราะว่ามาคำเนาะเลยไปล้ำสิบนาทีเลยกล่แดกโทรายงานประวุตนจิตแล้ว กสิองศาเลยาดูปะยองดี่น้ออวาพระจะมาพึนถายถุงใส่เต็นท์น่นะเต็นท์เบาปึ้งเลยนี่ไก่ด้กรบปกคอยเลยผ้าดิน่าประเด็นกับกรนปุก อยูรมรถเด um, too, então, like de de ่โคตรแบบม้วนไหเลยพื้นๆน้ี่เนาะเครื่งรถติดตัวเนี้ยเรียกไปู้แบบมุ่งง่ามารีเดพเนะนี่เป็นติดอันนี้ถนนพี่วดนี่กักค้างได้พี่เนาะเขาจะมาถ่ายผมไหอตึ๊บเห็นบ่ นนาาพพก่เบื้องนึงติดเบื้องนึงหมดติดเนาะเพราะว่าติดไฟแดงด็กอันนี้อันนี้ไม่ค่อยติดมาเดาพี่น้องติดนิ่งแห่งคืออยู่แถวพญาไทกันแหละปัร์คับติดวิวงามเลยพี่น้องามแม่แรงสามีเนาะอันนี้เป็นทางเสื่อมเนาะ Walk, สกายวอลเสื่อมอยางไกเลยสักแต่ BTS สองนอนสมหาบีอสักดีอเออบิงไปเปอย่ลุมนีวัดนีหวัดเลย จะสิได้ออกไปเทนเงึงจะได้กายภาลืมเนาะเอางีเด้อเนือ้อสีห้าเวลาไปเห็มันไล่ถึงหูวเกานะ่าเนาะจะสิได้สำเร็จเยอะมากขอกันหนายนาะพี่น้องเนาะขออีกขอบคุณพ,พี่น้อง,อ,อ,งอีกแตมในกำลังใจเนาะเอาง้เด้อจ้าเนื้อมาขอ,อกันคิดหนาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้จับบายบายลาพี่ละเนาะบันเด้อ